The Family Buddy of Your Life.
สวัสดีครั
สวัสดีคร
ับ
บมาพบเสียงที่คุ้นเคยอีกแล้ว
ครับผม ครับกับรายการ
Love Dose ภูมิคุ้มใจ
ภูมิคุ้มใจนะครับพบกับผมนะครับชาวพิชาเตโชนะครับ นักจิตวิทยาจากศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบเอ็ด คลองเตย สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครครับ
และพบกับพี่อาร์มครับ อัครเศรษฐ์ชเวนชินพงศ์จาก ครับ Bangkok Gay Social Club ครับผม
อ่าพบกับเราสองคนได้เรื่อยๆเลยนะครับ
ครับ
กับการมาอัปเดตความรู้สถานการณ์ แล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว
กับยาเสพติดนะครับซึ่งเป็นอืม
กับ ใช่แล้วนะครับซึ่งก็ผ่านมาหลาย อี พี แล้ว
ใช่ใช่หวังว่าจะได้รับประโยชน์จาก
อืม
อี พี ต่างๆ ที่เรานำเคสในชีวิตจริงเนาะ
อืม ใช่ครับ
ย้ำว่าเป็นชีวิตจริงนะเอ่อไม่มีการปรุงแต่งใดๆนะ
ชีวิตจริงนะครับแล้วก็ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะ
ครับต้องถามดินดีกว่าว่า เพราะว่าเนื่องในกรณีที่คุณดินเนี่ยเป็นนักจิตวิทยา นักจิตบำบัดที่คลุกคลีกับเคสยาเสพติดเยอะยิ่งอยู่ในศูนย์
อืม อืม
สี่สิบเอ็ด
อืม
ศูนย์สาธารณสุข สี่สิบเอ็ด คลองเตยเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็น
เป็นแหล่งเออ
แหล่งใช่ไหม มันแหล่งจริงๆหรือเปล่า
ชื่อชื่อเล่นเขาก็บอกว่าเป็นเมืองหลวงของยาเสพติด
อันนี้จริงๆไหมเราเราไม่ได้ไปแท็กนาง
เออก็เป็นก็จริงจริง จริงๆในอดีตมันก็ก็เป็นอย่างนั้น
เบลมนางใช่ไหม
คือตอนนี้ถามว่าเป็นอย่างนั้นอยู่ไหม
อ่ะ
ก็ต้องถามทางตำรวจดีกว่า
อ่า อืมอืมอืม
เนาะเออ แต่ว่าจริงๆถามว่าคนไข้ของคลองเตยเยอะไหม เทียบกับที่อื่นก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะ
อืม เกณฑ์ปกติใช่ไหมครับ
เออแต่ก็จะมีบางศูนย์ที่แบบกระโดดไปหลายร้อยเลยเยอะมากๆซึ่ง
อ่าอ่า ซึ่งเราจะไม่พูดถึงชื่อศูนย์เขาโอเค
ไม่พูดถึง <laughs> เออ ก็มีหลายๆศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะ
อ่า อืม
เป็นไปได้ว่าคลองเตยอาจจะเป็นแหล่ง
อืม อืม
ที่ไม่ใช่แหล่งผู้เสพโดยเฉพาะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
เออ แต่เราก็ไม่สามารถบอกได้ก็ต้องนั่นแหละต้องเป็นพูดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่าที่จะรู้ข้อมูลด้านนี้เนาะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ได้คุกคีที่สำคัญเลยก็คืออัปเดตเรื่องยาเสพติด
ครับ ครับ อ่าฮะ
เพราะว่าคลองเตยเนี่ยจะมีอะไรปุ๊บอะไรใหม่ๆมาเนี่ย
อ่าใช่วันนี้อืม
คลองเตยจะต้องเป็นจุด
จะอัปเดตที่สุด
แรกๆ ใช่ประมาณ
เป็น trendsetter ของยาเสพติดว่างั้น
ถูกต้องก็คือสำเพ็งแหละอะว่าไปอยากได้อะไรก็ต้องดูที่นี่อะไรอย่างนี้นะครับ
<laughs> เออ อ่าอ่า
เนาะ
อะไรที่เป็นเทรนด์ เรา เราพูดถึงเคสของ แอล จี บี ทีค่อนข้างเยอะด้วยความที่เราเป็น
อืมอ่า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 
แอล จี บี ทีเอง
อ่าอ่าอ่า
แต่วันนี้เราอยากจะมาโฟกัสเรื่องของคนทั่วไปบ้าง
อืมอืมอืมปัญหาในปัจจุบัน
ว่าปัญหาที่ปัญหาในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไง
อืมเทรนด์ปัจจุบันนี้
เทรนด์ปัจจุบันของยาเสพติดที่คุณพ่อคุณแม่ควรหรือว่าครอบครัว
อืม อืม อืม
ควรจะต้องทราบ
อืมอืม
นะฮะ
ซึ่งจริงๆ อี พีนี้สำคัญมากเลยนะจริงๆจริงๆอยากให้ผู้ปกครองหรือคุณครู
ใดๆ อืมอืม ครับ
ได้ฟังจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามสถิติเลยการบำบัดเนาะเยอะสุดก็คือนั่นแหละกลุ่ม
จะ อืม
เอ ที เอส กลุ่มสารกระตุ้นแอมเฟตามีนไอยาบ้าเนี่ยเยอะสุดแต่คราวนี้เนี่ยมันเราจะพูดถึงเทรนด์ของยาเสพติดในปัจจุบัน
อืม ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชน
ครับ
เนาะการจะเข้าถึงสารเสพติดให้โทษที่ผิดกฎหมายเนี่ยค่อนข้างยาก
อือฮึ อย่างสารเสพติดให้โทษที่ผิดกฎหมายก็คือพวกไอ้ยาไอซ์ยาบ้า
อืม เออ ไอ ยาบ้า
ยาเฮโรอีนต่างๆ
เฮโรอีนอ่ายาเคต่างๆโน่นนี่เออ
เนี่ยอ่า อ่า นี่คือสิ่งผิดกฎหมายนะอ่า
ใช่ แต่มันก็มีสารเสพติดที่ถูกกฎหมายนะ
อ่า
เช่นบุหรี่เหล้า
อ่าฮะ
เออซึ่งในอดีตเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นเกตเวย์เป็นประตูที่นำคนเนี่ยไปสู่สารเสพติดให้โทษชนิดอื่น
ครับ ครับ อื
โดยเริ่มจากบุหรี่เริ่มจากเหล้า
ม
แต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ละ
อืม อืม อะฮะ
เออ เกตเวย์มันเปลี่ยนแล้ว ประตูทางเข้ายาเสพติดมันเปลี่ยนละ
ครับ
มันไม่ใช่บุหรี่เหล้าละเพราะว่าไอะอย่างพี่อาร์มสูบบุหรี่ปะ
อืม อืม ไม่สูบ
เออ ก็กระโดดมาใช้ใช้ไอเลยอ่าเด็กปัจจุบันเหมือนกัน
ใช่ก็ใช้ไอซ์เลย
บางคนไม่ได้สูบบุหรี่เลยครับแล้วสารเสพติดปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ใช้สารที่ผิดกฎหมาย
อา อะฮะ อะฮะ ครับ
เออ เขาสามารถพกได้อย่างสง่าผ่าเผยเลย
อื
ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าคืออะไร
ม อืม อืม
นะครับ นั่นก็คือการใช้
อืม
ฤทธิ์หรือว่าการออกฤทธิ์ของยารักษาโรคบางตัวเนี่ยมาใช้ในทางของการเสพติด
ยาที่เราหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเนี่ยเหรอครับ
หรือ ร้านขายยาใช่ครับซึ่งซึ่งบางตัวอาจจะมีการควบคุม
อ๋อ ครับ
อาจควบคุมบ้าง
อืมอืม
หรืออาจบางตัวอาจจะไม่ใช่การควบคุมเลย
อื
นะครับ
ม ๆ ๆ
หรือบางตัวอาจจะมีการควบคุมพิเศษแต่มีการลักลอบขายเกิดขึ้น
อืม ครับ
เอ่อ
ครับ ก็คือเรื่องของการใช้ยา ยา ยาในที่นี้คือยาสามัญ
ยา
ยาทั่ว ๆไป
ยารักษาโรคทั่วไป
อา ซึ่งนำไปใช้ในทางที่ผิด
ใช่ นำมาใช้ในทางที่ผิดนั่นก็คือใช้ผลข้างเคียงเนาะหรือการออกฤทธิ์บางอย่างของยาตัวนั้นเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดผลทางการเสพติดหรือทางพฤติกรรมเกิดขึ้น
อืม อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึอือฮึ
นะครับโดยเฉพาะยาทางจิตเวช
อือฮึ ครับผม
เออยาจิตเวชหรือยาบางตัวที่ออกฤทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาท
อะฮะ อืม อือฮึ อือฮึ
อืม
ย อย่างยาจิตเวชเนี่ย เข้าใจว่าเป็นยากลุ่มควบคุมถูกไหมครับ
อืมอืมอืม
แล้วเด็ก ๆ จะไปหาซื้อได้ยังไงอะ
เอ้ยมันมีตลาดใต้ดิน
อ๋อ
ง่ายมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็บอกที่บอกเบื้องต้นว่ามันมียาที่ควบคุมพิเศษ
ครับ
กับควบคุมบ้างนิดหน่อยเออแล้วก็ไม่ควบคุมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยยามันมีฤทธิ์หลายมันมีหลายกลุ่ม
อืม อืมๆ อืม
นะครับซึ่งแต่ละกลุ่มมันก็ออกฤทธิ์ได้เหมือนกันและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอยาที่มันไม่ได้ควบคุมเนี่ยส่วนใหญ่ฤทธิ์มันจะไม่แรง
อืมๆครับ อือฮึ
เออคราวนี้เด็กทำยังไงเด็กก็คือไปเพิ่ม
อืม เพิ่ม
เพิ่มปริมาณ
คือเดินเข้าไปในร้านขายยา
อ่าซื้อ
ขอซื้อ
ซื้อ
แล้วก็พอใช้เยอะ ๆ ขึ้นไปแล้วก็ต้องเพิ่มปริมาณในการใช้
อืม ต้องเพิ่มปริมาณซึ่งมันน่าเป็นห่วงมากกว่านั้นก็คือร้านยาหรือว่าสถานพยาบาลหลายๆที่เนี่ย
อืม อืม ครับ
ขาย
ครับ
ให้กับเด็กเนี่ยในปริมาณที่เยอะตามที่เขา request เลยตามที่เขาขอเลยและหนักไปกว่านั้นที่เคยได้ยินมาก็คือจัดเป็นเซตให้เลยเนาะคือสารเสพติดเนี่ยหรือสารอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะออกฤทธิ์
อืมอืม อ๋อ อะฮะ
เนาะกดประสาทบ้างกระตุ้นประสาทบ้างนะครับแล้วพอบางตัวที่มันมาใช้มาผสมกันเนี่ยบางตัวอาจจะเสริมฤทธิ์กันให้เมามากขึ้น
อะฮะ เออ อืม อืม
นะครับเคสนี้เนี่ยจริงๆเด็กมัธยมใช้กันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะเอ่อเป็นยาเป็นยาแก้ปวดละกันยาแก้ปวดตัวหนึ่ง
อืม อืม ๆ ครับ อาเราเราจะไม่พูดถึงชื่อยาเนาะ
อืมเป็นยาแก้ปวดตัวหนึ่งก็คือสมัยก่อนลูกสูบบุหรี่ได้กินบุหรี่ลูกกินเหล้าได้กินเหล้าเห็นลูกเมาตอนนี้คือครูคุณครูโทรมาแบบเอ้ยคุณหมอคะแบบพอดีเจอนักเรียนเมามากเลยค่ะตอนนี้แต่แบบไม่ได้กินเหล้าเลยแล้วก็มีแต่แบบเครื่องดื่ม
อา อือฮึ ใช่ อือฮึ เออ อืม
ชูกำลังบางชนิด
ที่เหมือนอับหรือเครื่องดื่มน้ำอับน้ำอัดลม
น้ำอัดลม เออ ประมาณนั้น
อืม
แล้วแบบเฮ้ยมันเมาได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ก็คือสรุปก็คือพอให้คุณครูไปยกขวดดูจะมีตะกอน
อืม อ๋อ
เออ สรุปก็คือเอาไปไปดื่ม หนึ่งก็คืออาจจะช่วยในเรื่องของการดื่มให้ง่ายขึ้น
ครับ
อืม สองก็คือเรื่องของการออกฤทธิ์ต่างๆเนาะ
อืม อืม
ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เด็กเนี่ยเข้าถึง
อือฮึ
ยากลุ่มนี้ได้เยอะขึ้น
อืมอืม
เนาะพอถามเด็กๆหลายๆคนเนี่ยอืม
อืม อืม
รู้น่าจะเยอะเลยแหละ
อะฮะอะฮะ
เคยผ่านหรือเคยทดลองมาหมดแล้วนะครับเคสที่เจอหนักสุดก็คือเสียชีวิตเลยทีเดียว
อะฮะ อืม เราเข้าใจได้ว่าผู้ที่ใช้สารเสพติดส่วนใหญ่จะมีมีปมหรือมีปัญหาใดๆในครอบครัว
อืม อืมอืมอืม อืม
แต่ว่าอย่างยาพวกเนี้ย
อืม
เคยคุยกับเด็กๆไหมครับว่าทำไมถึงใช้
อืม จริงๆมัน มันไม่ได้มีปมอะไรเลย มันคือการเข้าสังคมเขาเพื่อเหมือนกินเหล้าอ่ะเหมือนกินเหล้าใช่
เหมือนเพื่อนเพื่อนชวนเงี้ยเหรอ
กินเหล้า
อ๋อ
มันก็จะเคลิ้มเคลิ้มแล้วอีกอย่างนึงเนี่ย ไอ้ยาพวกเนี้ย
อา
มันคือถ้าพูดตามหลักจิตวิทยาคือความรู้สึกผิดบาปมันน้อยกว่า
อืม อืม That's true
อ่ะสมมุติให้พี่อาร์มไปกินยาแก้ปวดกับสูบบุหรี่อย่างเงี้ย
จริงจริง อ่าฮะ เออเราก็กินเลิกกินยาแก้ปวดเด้อ
เออ มัน
เออ
คือยารักษาโรคปะวะ
เออเออ
มันก็กินได้อะไรเงี้ยเออ
อ่า
แต่ในความเป็นจริงคือ เวลาไปหาคุณหมอคุณหมอกำหนดเลยใช่ไหม
อ่าฮะ
กินกี่เม็ดเวลาไหน่กี่วัน
อ่าฮะใช อ่าฮะ
อ่าไม่เกินกี่วัน ใช่ไหม
อืม
มีกำหนดด้วยว่าห้ามใช้ยาตัวนี้ติดต่อกันเกินกี่วันอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ซึ่งมันก็มีโดสมีอะไรชัดเจน แต่คราวนี้พอเด็กเอามาใช้ปุ๊บครั้งหนึ่งกูเป็นกรรมเลย
อืม อืมอืม
เออซึ่งอย่างอย่างที่ดินบอกไปว่าเคสที่อันตรายที่สุดที่เคยมาก็คือเสียชีวิตเลย
ครับ เสียชีวิตเลยเนาะ
เออเสียชีวิตเลยก็คือใช้ไปอู้เกือบร้อยเม็ดนะ
ครับ
อืม พอใช้ก็คือปัญหาที่เกิดก็คือเด็ก
อืม
เด็กเขาไม่รู้ เวลากินปุ๊บมันเอ้ยมันเริ่มดื้อยาหลังๆ
อืม
แต่แต่ก่อนก็กินแล้วก็เมาอ่ะเท่านี้
อืม อืม
แต่พอกินไปนานขึ้นมันเอ้ยพอกินปุ๊บเอ้ยมันไม่เมาอ่ะเพิ่มเพิ่ม
อืม อืม อืม
แต่พอยามันออกฤทธิ์พร้อมกันเนี่ยฤทธิ์มันขี่กันขึ้นไปสูงมาก
อืม อืม
สรุปก็น้ำลายฟูมปากเสียชีวิตเลยหรือแม้แต่คลิปที่ดังๆเลยคลิปหนึ่งเนี่ยเมื่อประมาณ
อืม อืมอืม
หลายปีที่ผ่านมาเนาะที่เป็นเด็กผู้หญิง
ครับ อือฮึ
นะครับที่ตกลงไปจากสะพานจำไม่ได้สะพานอะไรที่ตกไปในโคลนแล้วต้องไปช่วยนะครับก็มีเมาก็คือเมายาตัวนี้เหมือนกัน
อืมอืม อืม อืม
เนาะ มันก็เลยกลายเป็นจะใช้คำว่าเทรนด์ก็ไม่ถูกแต่มันก็คือเป็นการใช้ยาเพื่อเอาฤทธิ์ผลข้างเคียงมันเนี่ยให้เกิดกับร่างกายเนาะซึ่งแต่ก่อนที่จะเมาอย่างนี้ได้ก็ต้องกินเหล้าใช่ไหมเออต้องกินเหล้าต้องเที่ยวต้องสูบบุหรี่ซึ่ง
อืม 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 อืมอืมอืมสูบบุหรี่อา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 
ที่บอกกันทั้งกลิ่นทั้งอะไรแล้วแบบเด็กด้วยข้อจำกัดทางอายุในการที่จะไปซื้อเออมันก็ยากแต่ปัจจุบันมันก็ใช้พวกนี้ได้
อะฮะอะฮะ อืม ครับ อันนี้ก็เหมือนแบบคุณพ่อคุณแม่ให้มาซื้อยาครับอะไรเงี้ยตะบอกร้านขายยาอะไรเงี้ยเหรออืม
อืมก็ได้ก็ได้ใช่ครับซึ่งคุณครูเองเนี่ยจริงๆคุณครูจะสังเกตได้ง่ายสุดเพราะว่าอะไรกินยาพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะง่วงมันจะเมา
อืม ส่วนใหญ่เด็กพวกนี้จะใช้ยาพวกเนี้ยที่โรงเรียนเหรอครับ
ก็ไม่จำกัดนะมันก็ใช้ที่ไหนก็ใช้ได้หมดแหละถ้าอยากจะใช้กันเนาะแต่ว่าคุณครูเนี่ยจะเห็นที่ที่ที่ส่วนใหญ่ที่จับได้ที่รู้กันที่ส่งมาบำบัดเนี่ย
อา อืม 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 อืม
จะเป็นเด็กที่ทายใช้ในโรงเรียนเนาะ
อืมเหมือนไปแบบหลังห้องน้ำแล้วก็นัดแกะนัดกวนเพื่อนกันอะไรเงี้ยเหรอเหมือนสมัยเราเด็กๆเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนี้ ช่วงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าถามคุณครูโรงเรียนคุณครูจะรู้กัน
อืม อืมอืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำไมเราต้องเอามาพูดกัน
ครับ
เพราะว่า ให้รู้ทันอะบางทีเด็กเดินถือน้ำอัดลมอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยมันก็น้ำอัดลมไม่มีอะไรเออถือแบบเครื่องดื่มชูกำลังบางตัวเอ้ยก็ก็ไม่มีอะไรก็เดินไป
ครับ ครับ อื ม ๆ ๆ ครับ อืม ๆ
แต่เราสังเกตอาการได้เนาะว่าแบบมีง่วงซึมไหมมีแบบเคลิ้มไหมมีแบบ
อืม อืมๆ อืม ครับ
เออเริ่มแบบเหมือนเมาหรือเปล่าอืม
อื ม ๆ
อันนี้ฝากถึงน้องๆด้วย
อืม
นะว่าเอ้ยแล้วมันจะเป็นอะไรอะครับพี่ผมก็ใช้มันก็เป็นยารักษาโรคปะผมก็ใช้นะครับ
อืมๆ อืม ๆอืม
จริงๆแล้วเนี่ยคนที่กินเหล้าเนี่ย
อืม
กินกันเป็นสิบสิบปีกว่าตับจะแข็งเนาะแต่ยาพวกนี้กินกันไม่กี่ปีเนี่ยตับมีปัญหาแล้ว
อะฮะ ครับ ครับ เพราะว่าใช้โดสสูงใช่ไหม?
นะครับ ใช่ใช้โดสสูงแล้วอวัยวะที่ตะขับยาพวกนี้ก็คือตับคือไตเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาจะตามมาเร็วมากนะครับอันนี้ฝากถึงน้องๆที่กำลังคิดจะลอง
ครับ อืม อืม อืม
เคยได้ยินมากำลังจะลองหรือว่าใช้อยู่
อืม อืม อืม
นะครับรวมไปถึงผู้ปกครองที่รู้ว่าลูกใช้แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะมันคือยาอยากจะฝากตรงนี้ไว้ว่าจริงๆมันอันตรายมาก
อืม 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 อือฮึ
นะครับระยะสั้นเลยก็คือเรื่องของการโอเวอร์โดสหรือการการใช้ยาเกินขนาดที่บอกว่าเสียชีวิตได้เลย
อืม อือฮึ ครับ ครับ
นะครับระยะยาวก็คือเรื่องของอวัยวะภายใน
อืม อืม
ที่มันเริ่มทำงานหนักมากขึ้นนะครับ
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นภาวะของตับเองนะครับยาบางตัวกัดกระเพาะได้ด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องของสมอง
อือฮึ ครับ
และบางตัวเนี่ยเป็นสารอนุพันธ์ของฝิ่น
อืมอืม
อืมซึ่งเสพติดได้หนักมากสูงมากเหมือนกัน
ครับ ซึ่งยาพวกเนี้ยมันจะนำไปสู่การใช้ยาเสพติดให้โทษไหมครับ?
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าวันหนึ่งเมื่อเขาใช้สารเสพติดเหล่านี้ใช้ยาพวกนี้
อืมอืม อืม อืม
จนมันร่างกายมันชิน
อะฮะ
มันดื้อยาแล้วอ่ะเขาก็ต้องเข้าสู่สารเสพติดชนิดอื่นแน่นอนว่าต้องมีเพื่อนเอามาแนะนำอยู่แล้ว
ครับ อืม อืม
ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเท่าที่ฟังมาที่ที่เคสที่เจอไม่ว่าจะเป็นเคสที่ไปเจอในโรงเรียนหรือเคสที่ที่ walk in เข้ามาผู้ปกครองพามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเคยลองมากกว่าหนึ่งชนิดอยู่แล้ว
อืม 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 ครับ
เพราะว่ามันที่บอกว่ายาไม่ได้มีหนึ่งตัวมีหลายตัวแล้วบางคนก็เป็นทำตัวเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย
อืมอืม ครับ
เออเอามาผสมกันบ้างอะไรบ้างอืมคิดค้นสูตรใหม่ๆขึ้นมา
อา สุอา
มีกลุ่มใน Facebook ด้วย
เก่ง
เออเป็นกลุ่มใน Facebook แบบชื่อกลุ่มจืดๆๆๆเลยว่าแบบเอ้ยวิธีการ
อื ม อะฮะๆ อือๆๆ
mix ยาพวกนี้ mix ยังไงใช้โดสเท่าไหร่เออเป็นเภสัชกรกันตั้งแต่เป็นเด็กเลย
ๆ ๆๆ ๆ ๆ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค
อืม
ในฤทธิ์ของการออกฤทธิ์เรื่องของความเมาเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยโอเคเด็กเขารับได้แต่อย่าลืมว่าที่บอกว่ามันยังมีอวัยวะ
อืม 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 อืม
ภายในที่
ที่เรามองไม่เห็นเนาะ
ใช่มันต้องยอมรับคืออย่าลืมว่าโอเคเนาะเรายังเด็กอยู่เราอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงปัญหาพวกนี้แต่ถ้าวันหนึ่งมันป่วยขึ้นมาเนี่ยจริงๆเคสเคสยาเสพติดกลุ่มเนี้ยที่บำบัดก็คือ
อืม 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 อืม
สิ่งหนึ่งที่จะให้ดูก็คือวิดีโอผ่าคลิปผ่าตับ
อืม
อืมเฉือนตับทิ้งอ่ะเพราะว่าตับบางส่วนมันไม่ทำงานแล้วก็ต้องเฉือนทิ้ง
อืม อืม ครับ อืม
ก็คือให้ดูเลยว่าเนี่ยถ้ายังใช้อยู่ก็คืออนาคต
อืม อืม อืม
เจอแบบนี้แน่นอน
อืม
นะครับเตรียมเงินสามแสนไว้รอเลยเออ
อืม ๆ
เนาะ
ซึ่งปัญหาต่าง ๆ ที่จะตามมา มันไม่ใช่แค่ตัวเราที่มีปัญหา
อืม อืม
แต่มันหมายถึงว่าครอบครัวของเราด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
โอเคหลายคนอาจจะตับแข็งตอนอายุห้าสิบอาจจะมีเงินเก็บในระดับหนึ่งแต่โอเคอยู่ตับแข็งตอนอายุสามแสสิบ
อืม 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 อืม
อายุยี่สิบเจ็ด
อืม
ตับวายเงี้ย
อืมอืม
เงินพอหรือยัง
แล้วครอบครัวอีกที่คุณแพ่คุณพ่อคุณแม่ที่เขาไม่ได้รับรู้อีโหน่อีเหน่ใดๆ
เออ อืม อืม
เขาวางแผนเงินตอนจะเกษียณตัวเองแล้ว
เออเออ
เอ๊ะ ฉันมีลูกที่คิดว่าจะดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวได้
อืมอืมอืม อืม
แต่ฉันจะต้องเอาเงินในก ชีวิตที่ฉันเก็บมาทั้งชีวิตอะ
อืม อืม
มาดูแลลูกอีก
อืม
อืมใช่ไหม
ที่หนักไปกว่านั้นก็คือเราเสียเงินเล็กน้อย
อา
คือยาพวกนี้มันก็ไม่ได้แพงอะเนาะเออ
อื ม ๆ
เสียเงินเล็กน้อยแล้ว
อืม
เป็นการเหมือนทำลายผ่อนส่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
แล้วพอนึงพอมันมีปัญหาปุ๊บ
ครับ
ต้องเสียเงินอีกก้อนหนึ่ง
อืม
เออ อันนี้ฝากถึงน้องๆเลยจำเป็นมากๆที่ต้องรับรู้ว่า
ใช่
เอ้ย ไอ้ที่เราจริงๆเนี่ยน้อง
อืม
น้องๆมัธยมช่วงนี้รู้กันดีเลย
อา
รู้กันดีเลย ปกติผู้ใหญ่จะรู้อะไรใบกระท่อม
ครับ ครับ
เออ ใบกระท่อมสี่คูณร้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับอืม
ซึ่งจริงๆมันก็ผิดกฎหมายหนักไปละแต่จริงๆก็คือไอ้ตัวเนี้ยรู้กันเยอะมากแล้ว
อืมๆ อืม อืม
จะบอกว่า
ใช้ใช้เลือก ใช้เรียกว่าอะไรบ้างนะ ที่ดินบอกอะ เหลืองแดงเหลืองเขียวเหรอ?
แท็กซี่แท็กซี่ อืมแท็กซี่
อ๋อ อืม
ลีนเออ
อ๋อ
เขาก็จะมีชื่อเล่นของเขาในภาษาของเขาแหละ
ครับ ครับ
ก็ยังไงเป็นหูเป็นตา
อืม อืม
เนาะเป็นหูเป็นตานะครับ แล้วก็อย่างที่เราย้ำมาทุก
อืมอืม
อี พีเลยก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว
อืม ใช
เนาะเราจะใช้ให้มันเกิดประโยชน์ยังไง
่
โอเคเขาอาจจะผิดพลั้งหรือหลุดเอาไปใช้ละ
อืม
เคยใช้
อืม อืม
เราก็ต้องคุยกันด้วยเหตุคุณด้วยเหตุด้วยผลละคุยด้วยความรู้สึก
อืม วันนี้เราคุยกันเรื่องของการใช้ยาในทางที่ผิดในวัยรุ่น
อือฮึ
แต่ว่า
อืม
มันก็มีอีกประเด็นหนึ่ง เพราะทุกคนเนี่ยในทุกๆวันของชีวิตเราเนี่ย
อืม
เวลาเราป่วยเราก็ต้องใช้ยาใช่ไหมครับ
อืมอืม
ก็ต้องไปหาคุณหมอให้ได้ยามา
อืม
ทีนี้มันจะมียาบางประเภท หรือมียารักษาโรคที่เรากินกันประจำอย่างเงี้ย ที่มันทำให้เกิดอาการติดได้ไหมครับ
อืม จริงๆแล้วเนี่ยมันพูดถึงเรื่องของการเสพติดเนาะ
อืม
นะครับ ยาหลายๆตัวเนี่ยมันก็ออกฤทธิ์ในทางจิตประสาทหรือในทางของร่างกายเหมือนกัน
อืม
อย่างเช่นแก้ปวด
อืม
บางตัวเป็นยากล่อมประสาทเนาะอย่างเช่นง่ายๆเลยยานอนหลับ
อืม อือฮึ อืม
หลายคนอาจจะใช้ยานอนหลับ
อือฮึ
มาเป็นระยะเวลานาน
อืม
เออแล้วจะรู้ตอนยังไงว่าเราติดยานอนหลับอ่ะเออ
เออติดได้เหรอ?
ติดได้หรอ ติดจริงหรือเปล่าก็พอไม่กลางวันก็ไม่ได้ทุรนทุรายนะไม่ได้จำเป็นต้องใช้นะครับ
เออ อาๆ เออ
จริงๆเราต้องดูที่จุดประสงค์ในการใช้
อะฮะ ครับ
อย่างเช่นยานอนหลับใช้เพื่อ
หลับ
ใช้เพื่อหลับใช้เพื่อนอน
ให้น ให้นอนง่ายๆ
แต่ถ้าวันหนึ่งเราไม่ใช้
อืม เราหลับหรือเปล่าอะ?
แล้วเรา นอนไม่หลับ
อะฮะ
ต้องกิน เออนั่นคือเราต้องพึ่งพามันแหละ
อ๋อ อา
เออ มีปัญหากับมันแหละ หรือบางทียาแก้ปวด
อืม อืม
นะครับ ยาแก้ปวดบางทีก็ต้องกิน กินแต่ว่าฤทธิ์ของยาแก้ปวดบางตัวเนี่ยมันอาจจะออกฤทธิ์ทำให้รู้สึกสบาย
อืม ๆ อืม
ผ่อนคลาย
อืม
ซึ่งพอเราไม่ใช้
อืม
นะครับ มันอาจจะเกิดอาการอึดอัดไม่สบายใจหงุดหงิดอ่ะเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาละอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่ว่าเรากำลังพึ่งพา
อือฮึ อืมอืม อืม อืม
ยาที่ใช้ในการรักษาโรค
อือฮึ
นะครับอืม
เพราะฉะนั้นยาพวกนี้เนี่ย ก็ทุกยาทุกตัวควรจะอยู่ในการดูแลของแพทย์ถูกไหม
ใช่แพทย์เภสัชกร สังเกตเลยคุณหมอจะให้ใช้ยาตามเวลา
อ่าฮะ
ตืดๆๆมีเวลากินตอนไหนเท่าไรโดสยังไงน้ำหนักส่วนสูงปริมาณยาเท่าไหร่เขาจะมีชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อืม อืม
แล้วเมื่ออาการผิดปกติหรือความเจ็บป่วยต่างๆ
อืม
มันทุเลาเบาบางลงเนี่ยยาจะค่อยๆลดโดสลง
อืม
หรือคุณหมออาจจะสั่งหยุดยาเลยก็ได้
อืม อืมอืมอืม
นะครับอย่างเช่นยานอนหลับ
ครับ
ยานอนหลับหลายคนพอเริ่มใช้ปรับเวลานอนได้จบเรียบร้อยนะครับหรือยาตัวนี้อาจจะใช้นอนได้ละโอเค
อืม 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 อืม
ลดเหลือแค่ยาคลายกังวลอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ย อี พี เนี้ยเป็น อี พี ที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องการใช้ยายาปัจจุบันเลยเนี่ยยายาทั่วๆไปเนี่ย
อืม อืม ทั่วๆไปเลย
คือทั้งตัวเด็กเอง ทั้งพ่อคุณแม่เองก็ได้ควรจะได้รับประโยชน์จาก
อืม
อี พี นี้ด้วยเช่นกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นะครับคุณบุคคลทั่วไปก็ต้องต้องรู้เหมือนกันว่าเอ้ย
อืม เนาะ ครับ
เราเริ่มใช้ยาจนเปลี่ยนเป็นการพึ่งพามันแล้วหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืม
อี พี นี้ก็จะเป็นอีกความรู้เล็กๆ เกร็ดความรู้หนึ่งที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับผม
อืม ครับผม แล้วก็ถ้าสมมติใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาหรือมีปัญหาหรือมีเคสอะไรอยากจะเล่าให้เราฟัง
อืม
ติดต่อเรามาได้เลยที่ Facebook
อืม
เอ่อ The Family Podcast หรือว่าจะมาหาทั้งผมและน้องดิน
อืม
กันตัวเป็นๆได้เลยนะครับที่ Krub Bangkok ทุกๆเย็นครับ
อืม
ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
อืมอืม
ที่ บี ที เอส พระโขนงครับ Search ง่ายๆครับ
อ่า
Google Map ไปที่ Krub Bangkok K R U B B แล้วก็ Bangkok B A N G K O K ครับผม
บี บีอืม อืม ครับผม
แล้วก็วันนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จาก
ใช่แล้ว
อี พีนี้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาที่ผิดวิธี
เอออ่า
นะครับ
รวมไปถึงเรื่องของปัญหาต่างๆแล้วก็การเลี้ยงดูลูกด้วย
ใช่ ถูกต้องครับผม
นะครับเจอกัน อีพีต่อไปคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ